สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีบ่ลมค่ะพี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่ข้อยก็เลยสิพาออกไปตกปลามักกะเลนอยู่ปากนั่นทะเลทางหลังอาซนค่ะพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันค่ะว่าข้อยสิได้ปลาหรือบ่เนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ เอาทางกันนะเช้านี้ก็อากาศดีค่ะ บ่ลมเลย แต่ว่าจักสิมีปลาหรือบ่ พอขับเรือออกมาถึงปากน้ำตรงที่เราจะตกปลา แล้วว่าลมแรงคลื่นก็สูงค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยละยืนก็บ่ได้ เจอสภาพอากาศแบบนี้เข้าไป อาการเมาเรือเมาคลื่นก็มาล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยอะ ถึงอาการเมาเรือสิมาแต่ว่าก็สู้ค่ะพี่น้องใจมักเนาะค่ะ เวลาเราอั่นเจอหมู่ปลามัคคะเรนมากินเป็นพร้อมกันม่วนม่วนเดะค่ะพี่น้องดึงขึ้นดึงขึ้นค่ะ ช่วงใดปลากินเบ็ดดีก็ลืมอาการเมาเรือค่ะพี่น้อง <laughs> ฮอดกลับฮอดบ้านแล้วค่ะ เทิงเมาเรือฮากแตกฮากแตนออกเรือยามใดก็เลย <laughs> กะพามาเบิ่งปลาค่ะว่าได้หลายปานใดค่ะมื้อนี้มาเบิ่งกันเลยนี่ก็ปลาที่ได้มื้อนี้ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเอาไว้เจ้าของดอกค่ะพ่อใหญ่เลาสิเอาไว้เป็นเหยื่อไว้ท่าตกกุ้งล็อบสเตอร์เนาะค่ะเนาะช่วงเดือนตุลาเทิงฮากเทิงวินเมาเรือค่ะพี่น้องข้อยก็เลยก็สิแพ็กอันปลาใส่ถุงไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะนั่นใส่ถุงถุงละยี่สิบโตค่ะพี่น้องแพ็กใส่ถุงไว้ก็แพ็กใส่ถุงตัวละถุงละยี่สิบตัวไว้แล้วเราก็สิเอาไปใส่ช่องแช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็แล้วล่ะค่ะมื้อนี้ภารกิจตกปลามัคคาเรนมาไว้ถ้าเฮ็ดนั่นเหยื่อกุ้ง ล็อบสเตอร์เนาะค่ะเนาะเราก็สิตกกุ้งล็อบสเตอร์ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาค่ะพี่น้อง เราก็ต้องหาเหยื่อเตรียมเตรียมไว้ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Ning Brevik lifestyle in Norway เด้อค่ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ